โอเคก็สำหรับวันนี้นะฮะวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะฮะ พ่อนกก็พาเรามาตั้งแต่ราคา หนึ่งแปดเจ็ดห้า แถวโซนนี้นะฮะ ดูครับเรียกว่า กำไรกันท่วมท้นนะฮะ นะนับไม่ถูกเลยทีเดียว ว้าว สุดยอดไหม สุดยอด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โอ้โห ธรรมดาที่ไหนเนี่ยวันนี้นะฮะ สามสิบเจ็ดเหรียญ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สองร้อยสิบเจ็ด สามร้อยสี่นะฮะ ห้าร้อยเหรียญอีก อือหือ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้าร้อยเหรียญเลยเหรอวัด ไม่ธรรมดาจริงๆเลยครับเนี่ยหูย ดูสิ ยิ่งตามพ่อนก นะฮะและห้อง Zoom วี ไอ พี แล้วก็โค้ดอะไรโค้ด ได้วิชาไปเยอะเลยนะเนี่ย สี่ห้าร้อยเหรียญสี่สิบโอ้ร้อยกว่าเหรียญ โอ้เก่ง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 นะฮะเนาะ วันนี้ก็กำไรกันนะฮะสามร้อยเก้าสิบเหรียญ ว้าว สุดยอด หนึ่งสี่สี่หกครับ <laughs> เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเลยฮะพันกว่าเหรียญนะฮะ หาเงินกันเป็นเหรียญนะโอเคเนาะ ด้วยรักและห่วงใยนะครับวันนี้พ่อนกก็ จัดให้พวกเรานะฮะเรียกว่า สุดยอดนะงัดทุกวิชามาให้ ดูเป็นขวัญตาแล้วเนี่ยเนาะอืม ทั้งฟีโบทั้ง trend line นะฮะ โอ้โหวิชาตะข่ายไหมฟ้าก็มี นะสุดยอดวิชาเก่าแก่นะ อันทรงคุณภาพ <laughs> โอเค อืมแล้วก็สำหรับใครที่ ได้เรียนกับพ่อนกไปแล้วนะ บอกได้เลยว่าไม่ต้องถามนะฮะที่กำไรกันเยอะๆเนี่ยเพราะอะไร <laughs> กำไรกันเยอะๆเนี่ยเพราะอะไรฮะ ได้วิชาไปแล้วเรียนไปแล้วนะฮะ เรียกว่า ได้กำไรกันอย่างเห็นน้ำเห็นเนื้อจัดเต็มเลยทีเดียวเนาะ โอเคนะครับทุกคน พาเทรดร้อยครั้งชนะเก้าสิบห้าครั้งก็โอเคไหม <laughs> โอ้โห เดี๋ยวพาเทรดไม่รู้กี่เดือนแล้วเนี่ย รู้ไหมอ่ะอืม พาเทรดไม่รู้กี่ร้อยครั้งแล้วพ่ออ่ะเออพ่อนกเนี่ย โอเคนะฮะผลงานดีมีคุณภาพระดับประทับใจ นะสูงสุดในวันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าเหรียญนะครับ ก็พออยู่ได้ใช้เข็มๆหน่อยเนาะ โอเคนะฮะเห็นไหมตามตามคาดตามคาด นะประมาณนี้นะครับ อ่ะอย่าลืมนะฮะฝากนะครับผลงานพ่อนกนะฮะบอกว่าเออทำกำไรกับพ่อนกนะครับฝากแฮชแท็กให้พ่อนกหน่อยนะ โอเควันนี้ก็บิวเองอะไรเองเลย <laughs> ปิดเสียงชาวบ้านก็หมดเลย <laughs> โอเคฮะอือหือ จัดไปนะวันนี้นะ แล้วพ่อนกก็ขอฝากนะ ผลงานนะฮะ ฝากผลงานนะครับในอ้อมกอดนะครับ เพื่อให้เรานะครับมี วิชาติดตัวนะครับเนาะ โอเคนี่มาเรียนนะฮะ คอร์สนี้นะครับห้า สามสี่ห้านะฮะ สามสี่ห้านะครับผมเนาะ ถ้าสนใจก็ติดต่อพี่เลี้ยงนะครับเออติดต่อพี่เลี้ยงไปได้เลยนะครับ โอเคไหมฮะคอร์สนี้จัดเต็มนะครับนะ เรียกว่าห้ามพลาดนะของดีของดี นะฮะผ่านคอร์สนี้บอกว่าเทรดสิบครั้งชนะแปดครั้งชนะเก้าครั้ง นะครับอย่างแน่นอนนะครับ และอย่างที่สำคัญคือมี SIGNAL ด้วย มี SIGNAL แจ่มๆให้กับพวกเราด้วยนะครับนะครับเนาะ โอ้โหสามสี่ห้าราคาพิเศษ ดูไม่ผิดฮะนะจากราคาปกติเมื่อก่อนเนี่ยหมื่นห้านะ ตอนนี้นะครับ ก็ด้วยรักและห่วงใยนะครับ มีโอกาสมาเรียนนะ สามารถเรียนทบทวนจนกว่าจะเข้าใจได้นะครับแล้วก็ ทำกำไรพร้อมกันในห้องซูมเนาะ โอเค ตามนี้เลยนะครับนะครับ